สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการสิงห์หนัง
หนัง
แล้ววันนี้นะฮะผมไม้นะครับ
หนิงค่ะ
กอล์ฟครับ
ฮะก็วันนี้นะฮะมาถึงกับรายการสิงห์หนังให้คะแนนวันนี้เราจะให้คะแนนเรื่องอะไรครับ
Sweet Home
อาลาบามา
ไม่ใช่
โอ้วันนี้
ไม่ใช่ Sweet Home Alabama นะฮะ เออก็จะเป็นเรื่อง Sweet Home ที่ทำมาจาก
เว็บเว็บตูน
การ์ตูนเว็บตูนของ
ใช
ของเกาหลี
เกาหลีนะฮะ
่
ซึ่งพระเอกนี่รู้สึกจะเป็นพระเอกคนเดียวกับเรื่อง
Love Alarm
Love Alarm นะฮะ ที่เราก็น่าจะรอซีซั่นสองอยู่นะเพราะมันค้างคาใช่ไหม
ใช่
ที่อยู่ใกล้ใครแล้วก็นิ่ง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 นะ
อืม <laughs> ใช่ โอเค มาพูดถึงเรื่อง Sweet Home
อ่ะ Sweet Home คือ Sweet Home เนี่ยก็เดี๋ยวคร่าวๆแล้วกันเนอะ Sweet Home ก็จะเป็นเออประมาณแบบไซไฟป่ะ
อืม
sci-fi thriller ป่ะ
อ่าเป็น
สไฟ thriller
นิดหนึ่งนะฮะก็คือ
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใส่ไฟเป็นเป็น horror เนี่ยเป็น horror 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 horror
เออใช่เป็น horror นิดหนึ่งก็คือจะเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดใช่ไหมที่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมครับแล้วก็
อืม อืม
เอออยู่ๆคนก็กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดนะฮะแล้วก็
ใช่
เออเหมือน
แต่ก่อนแต่ก่อนกลายร่างอาการจะเป็นไง
เหมือนกับ
อาการก็จะเป็นแบบ
อ่าพี่ใหม่แสดงให้ดู มีอะไรไหลออกมา
ขี้มูกขี้มูก
ขี้มูกเหรอ
เลือด
เลือดเหรอ
เลือด
ออกมาแบบ
อย่างนี้เลย
เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปกักตัวก่อนนะ
อืม
<laughs> โควิด
ก็คือเอาง่ายๆว่าอาการมันจะเริ่มตอนที่มีเลือดออกมาเยอะๆใช่ไหมแล้วก็
มีเลือดออกมาแล้วก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาด
ใช่คือแล้วสัตว์ประหลาดที่จะเป็นเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ
จะต้อง เขาเรียกอะไร
บุคลิกของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่า
ภาวะจิตใจ
เออเหมือนความโลภของตัวเองที่มีอยู่ด้วยมั้ย
จิตใจ ใช่ใช่ก็อันนี้เราไม่รู้ไงเรายังไม่รู้ว่า
อืม อ่าแล้ว มันไม่ได้เฉลยบอก
ใช่จริงๆเรายังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแต่ว่าพระเอกก็เป็นคนที่
อืม
จะกลายร่างแต่ดันทนได้
ได้
เออนะฮะก็
เป็นแบบ special พิเศษ
ใช่ใช่ซึ่งมันก็มีน้อยคนนักที่จะมีในของหนังเรื่องนี้นะฮะ
ใช่
อือฮึ
ซึ่งหนังเรื่องนี้ถือว่าทำได้ดีนะ
อืม
วันที่เข้ามา
บทเรื่องดี
ใช่วันที่เข้ามาใน
สนุก
Netflix เนี่ยก็ถือว่าแบบโอ้โหผลตอบรับดีนะก็ขึ้นเป็นระดับหนึ่งระดับสองเลยนะตอน
ใช่
ใช
นั้นนะแล้วก็
่
เออ เริ่มต้นมาเนี่ยเรื่องก็คือเหมือน นะในใน teaser นะ มันก็คือเหมือนกับฉายฉากตอนหลังๆพระเอกเดินออกมามีทหารทหารมาอะไร
อืม
เหมือนเริ่มจากตอนหลังสุดให้เราอยากรู้ว่า
เงี้ย ใช่
แล้วก็
อ่ะ
ใช่ใช่
ย้อนกลับเออ
เกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ย้อนกลับใช่
อืม
ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยก็ผมว่าดีเลยนะสำหรับผมเองนะมาเราพูดถึงว่ามันมีสัตว์ประหลาดเนอะมันก็ต้องมีเรื่อง ซี จีใช่ไหม
อืม
ซี จีสำหรับผมเองถือว่าก็โอเคแหละมันก็ไม่ได้แบบว่า
อืม
แย่ขนาดนั้นนะสำหรับผมนะแล้วคุณเป็นไง
ก็มันทำน่าจะทำได้ดีกว่านี้
น่าทำดีกว่านี้เขาอาจจะงบประมาณไม่พอก็ได้กู
ความในความคิดความคิดผมนะ ไม่แต่อย่างว่าแต่คือมันคือซีรีส์เพราะฉะนั้นงบมันอาจจะไม่เท่ากับหนังไงก็ก็ก็แต่ก็
อืม
อืม
ทำได้ดีเอาแต่ก็ดีทำได้ดีกว่าซีรีส์ไทยอ่ะ
เออถ้าทำคือซีรีส์ไทยใช่ไหม
เออ
แต่มันก็ดูไม่ขัดนะ
ใช่
มันไม่ได้ดูดูแบบประหลาด
อ่ามันไม่ได้
อืม
มาก
แต่มันก็จะมีบางจุดที่มันลอยไงมันก็จะมีเห็นบ้าง
อืม อืม
อืมอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ถ้าดูเราดูเรื่อง
โอเค
story มันเนี่ยผมว่าใช้ได้
อือหือ
อืม
ผมว่าดีเลยน่าติดตามอาจจะมีแบบ อืดๆยืดๆยากๆบ้างนะฮะนิดหน่อยใช่ไหมแต่เรื่องนี้โอ้โหดาราคับคั่งเนาะก็คือเอาง่ายๆแล้วพระเอกที่เป็นมาจาก
นิดหน่อย ใช่
Love
Love Alarm
Love Alarm ใช่ไหม
แล้วก็จะมีพระเอกเรื่อง eighteen
เฮ้ย
ไอจีนเกน
Eighteen Again ด้วย
Again
again
นะมี Eighteen Again ด้วยแล้วก็จะมี
ใครอีกอะ
ที่เป็นผู้หญิงดับเพลิง
อ๋อคนนั้นอันนั้นคนนั้นเป็นอดีตเป็นอดีตนักมวยนะ
อื
เฮ้ย
นักมวยตัวชีวิตอาชีพอดีตนักมวย
ม
ตายห่าแล้วเออเออ
นะ โคตรไม่ดูไอ้หุ่นดิ
อ๋อเออที่เขาแข็งแรงมากอะ
เออเออ
โคตรบึกอ่ะ
ในเรื่อง
ใช่แล้วก็จะมีมีคนที่เล่นเป็นมาเฟียอันนี้น่าจะเป็นดาราดังเหมือนกันใช่ไหมคนที่เล่นเป็นมาเฟีย
โคตรบึกอ่ะ แล้วก็มีที่เป็น ไอ้เรื่องไอ้ นางรองในเรื่องของนั่นน่ะ
Love Alarm
แล้วไม่ใช่เรื่องบารามอีกไอ้เรื่องหนึ่ง โทษนะไอ้อะไรนะ
อ๋อเออใช่ใช่
แล้วก็แล้วก็มีนางรองในเรื่องของ It's Okay เออ
เออใช่ใช่แล้วก็จะ เรื่องเนี้ยมันมีแบบเหมือนกับเป็นเล่าชีวิตของคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์หนึ่งอะ
อ่าก็จะเป็นเรื่องราวของแต่ละคนด้วย
แล้วมันจะต้องทำยังไงบ้างเออ แล้วจะมีเรื่องราวของแต่ละคนซึ่งก็อยากให้ไปดูกันในเรื่องนี้มีทั้งซามูไรใช่ไหม
อืม
<laughs> มีใช้ซามูไรมีกีตาร์มีโอ้โหคือคนจะเอาชีวิตรอดอะนะฮะ
อ่า
แล้วที่สำคัญเรื่องนี้นะมีดาวรุ่งผู้หญิงด้วยที่หน้าตาน่ารักเลย
อืมอืม
แล้วที่คนกรี๊ดกันมากก็ ก็ไปดูมาหน้าตาน่ารักละกันจะเป็นเหมือนกับเป็นหลานของคุณลุงคนหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็จะมี ตัวอิจฉาจากเรื่อง Love Alarm เอ้ย
เลิฟอารามเลิฟอารามที่เป็นน้องสาว
Love Alarm ก็มาด้วย
ก็คือดารา
ของ
เออ
เยอะอะเรื่องเนี้ยว่าง่ายๆอืม
ใช่ดาราเยอะเลยแล้วก็ รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบผมว่ามัน มี story ที่ ลึกซึ้งอ่ะผมว่านะมันลึกซึ้ง แล้วก็มีความมันแล้วก็เข้าไปถึงแก่นแท้ของคน
อืม
ก็เอาง่ายๆเป็น feel แบบคล้ายๆ Walking Dead นิดๆที่คนมันจะเริ่มเอาตัวรอดอะไรเงี้ยเออคล้ายๆ
อ่าใช่
Walking Dead นิดๆที่ยังไม่ได้เออ
อาจจะมีแบบความเห็นแก่ตัวโผล่ออกมา
ที่ยังไม่ได้ออกทะเลนะอะไรเงี้ย
อืม
เออเพราะ Walking Dead จริงๆก็เหมือนกันนะทุกคนเป็นซอมบี้ได้หมดถูกไหมเออ
อ๋อใช่
แต่ว่ามันเหมือนมันมีการพลิกแพลงอะไรเงี้ยให้มันดูแบบ เป็น อะไรที่มันมีมี more than more than Walking Dead อะนะ
อืม
โอเค
เออซึ่งเรื่องนี้ก็ ก็ผมคิดว่า น่าจะโอเคสำหรับให้คนไปดูกันนะครับ
อืม
อืม
ทีนี้ก็ถึงช่วงให้คะแนนละ
อืม
เนาะอ่ะนะคุณก๊อฟให้คะแนนเท่าไหร่
ให้แปดครับเต็มสิบ
เฮ้ยให้แปดเลยเหรอ
ให้แปดเลยเหรอไหนบอกซี
ใช่
ทำไมทำไมถึงให้แปดเลยให้แปด
จีไม่ดีอ่ะ
ก็อีกอีกสองคะแนนก็เพราะเพราะเพราะ ซี จีไง
อ๋อให้ซี
อ๋อหัก
จี
ใช่
หักสอง
เลยโ
ใช่คือเท่านั้น
คะแนน
ห
แต่แปดที่เพราะเพราะว่าเนื้อเรื่องไงคือ ซี จี มันไม่ดีแต่มันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดดูไม่ได้ไม่ถึงขนาดแบบ
อืม
แบบทุเรศอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่ได้ทุเรศไงมันมันดูได้อะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
อ่าคุณ
ว่ามันสนสนุก
เออ
คือเรื่องมันสนุก
อืมอ่าคุณเน้นนะ
อืม
ให้แปดจุดห้า
เฮ้ยมีจุดห้า
เพราะว่าอยากให้มากกว่าพี่กอฟ
อ๋ออ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะเรารู้สึกว่าซีจีมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
อ่าโอเคโอเค
อ๋อ
แล้วก็สนุกดี อ่า พอเอาเป็นว่าพอถึงตอนจบเราก็จะอยากรู้อยากดูต่อว่าอะไรยังไงจนต้องไปอ่านการ์ตูนอีกแล้ว
เออ
เออเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบทำให้เราอยากรู้อะไรเงี้ยแต่ว่าที่หักไปเพราะว่ามันก็อย่างที่เมย์บอกแต่ละมันมีแบบบางตอนที่แอบเบื่อเบื่อนิดนึง
เออ
อืมอืม
อืดๆนิดนึง
อืมอืม มอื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 ม
เออ บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้สนุกทุกตอนอะเอาง่ายๆแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือจะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังๆอะสนุกยิ่งสนุก
เออ อืม เออ
อืม
สำหรับผมก็ให้แปดเออให้แปด
ทำไมอ่ะ
คือ ผมดูมันมันมีความรู้สึกว่าอย่างที่ได้บอกไปว่าบางครั้งมันดูยืดไงมันดูแบบ
อย่า
มันจะมีตอนยืดใช่ไหม
เออมันบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องต้องเล่นตรงนั้นก็ได้ไง
อ๋อ
แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันแบบบางครั้งมันมีเรื่องอะไรที่มันดูแบบ <coughs> มันดูเหมือนมันมันดู easy ไปอ่ะเข้าใจไหม อย่างเช่นการสู้กับสัตว์ประหลาดบางตัวอะไรเงี้ยมันดูแบบ มันไม่มีทางรอดอ่ะเท่าที่ดูนะเข้าใจว่าถ้ามันเป็นจริงๆอะนะ
อืม เออเข้าใจเข้าใจ
ไม่น่าจะมีทางรอดอ่ะเข้าใจว่ามันทุกอย่างมันโป๊ะเจ๊ขนาดนั้นเนี่ย
อืม
มันคือโอกาสมันเกิดขึ้นได้ยากมากๆนึกออกไหมฉะนั้น
อืม
ก็เลยมองโอเคแหละแต่มันก็คือการ์ตูนมันก็ entertainment เนาะ ซึ่งผมก็ให้แปดซึ่งดูได้
อ่า
แต่ไม่ได้ถึงกับแบบว่าโอ้โห the greatest all time มันไม่ใช่แต่ว่าดูได้แล้ว
อืมอืม
อยากดูต่อไหม
ก็ ก็ถ้ามาก็ดูต่อนะเออ
ก็ต้องมาก็ดูต่อ
อ่าก็ยังเป็นเรื่องที่ยังอยากดูต่ออยู่
ก็ถ้ามาก็ดูต่อ เออเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันก็เราก็อยากรู้อะแต่มีคุณเอเดนอาจจะไม่อยากดูก็ได้เพราะรู้แล้วไงเอออ่านมาเรียบร้อย
พอรู้แล้วไปดูมาก่อน
นะฮะโอเคงั้นสรุปก็คือเรื่องนี้เราให้แปดคะแน
แปดคะแนน
นนะฮะโอเคก็ Sweet Home Alabama
อาลาบามา
นะ ก็
ไม่ใช่ Sweet Home ไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยละกันเนาะอืม
ฝากเรื่องนี้ครับเพราะเพราะมองว่าเรื่องนี้น่าดูแล้วก็
สนุกดี
สนุกดี พระเอกหล่อใช่ไหม
ตัวละครเยอะดารา
ตัวละครเยอะ
ตัวละคร
ดัง
เราดาราดัง
เยอะ
เยอะ
เลยนะ
เออ
ทุกคนแสดงดี
เออ
ใช่เออเรื่องนี้ต้องยอมนะทุกคนแสดงดีนะ
อืม
ใช่ใช่
อินอินกับทุกคน
ยิ่งยิ่งยิ่งตัวพระเอกเนี่ยนะถ้าดูถ้าคุณดู
ใช่
Love Alarm ด้วยเนี่ย
มาก่อนแล้วมาดูเรื่องนี้ก็จะรู้เลยว่าแบบ
แล้วมาดูเรื่องนี้นะคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่หล่อนะ
อืมมันเล่น
เออ
มันแสดงดีนะเออมัน
จริง
มันแสดงดีอ่ะเราต้องยอมอ่ะเนาะเพราะว่า
ใช่
ถ้าเราไปแสดงคงไม่ได้เท่ามันดูแล้วแล้วก็หล่อไม่เท่ามันด้วย <laughs> เนาะโอเคงั้นก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้นะฮะ
<laughs>
Sweet Home นะครับแปดคะแนนนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร เอ่อชอบฟังนะฮะการให้คะแนนของเรานะครับแล้วก็นั่งทำงานไปเรื่อยนั่งฟังเราไปเรื่อยนะฮะอาจจะไม่ต้องดูหน้าตาเราก็ได้เพราะว่าหน้าตาเราไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะฮะถ้าใครที่บ้านขายหมวกขายอะไรก็สปอนเซอร์นิดนึงก็ดีนะฮะ
กะ เข้าก็ได้นะคะขายแว่นก็ได้
<laughs> ใช่ขายแว่นก็ได้นะขายเสื้อคนอ้วนก็ได้นะฮะเราโฆษณาได้หมดนะครับยังไงซะตอนนี้ใครที่เผลอเข้ามาดูนะฮะก็
โอเค
อย่าลืม
อย่าลืม
กดกดไลค์กดแชร์เรานิดนึงเนาะเออกด
ค่ะ
sub ด้วยนิดนึงนะฮะ
เพราะเราจะมุ่งสู่
หนึ่งร้อย sub ครับผมไงขอหนึ่งร้อย sub เท่านั้นนะฮะโอเคสุดท้ายนี้ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ